มาก่อนได้ก่อนนะครับไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีน้ำท่วมไม่เคยมีกอไม้ ใครอยากซื้อสดบอกไม่มีแวตจัดให้ สวัสดีครับมาพบกับนเรนมังกี้คายแล้วนะครับวันนี้ เรามี ล็อตใหญ่เลยนะครับวันนี้ Mazda สอง ห้าประตูเพิ่งเข้ามาเลยนะครับสำหรับใครที่พลาดล็อตที่แล้วไปล็อตนี้บอกเลยนะว่าอย่าพลาดนะครับ เท่าที่เห็นหมดนี่เลยนะผมบอกเลยว่าสี่คันนี้นะเลขไมล์สี่คันรวมกันยังไม่ถึงแสนห้าหมื่นโลเลยไมล์แต่ละคันหลักหมื่นนะครับหมื่นต้นๆเลยนะครับในราคาตอนนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบแปด ทุกคันนะครับสุดท้ายแล้ว ใครจะได้ไวก่อน ลองดูนะครับใครจะได้ก่อนมาก่อนได้ก่อนนะครับ โปรโมชั่นทั้งหมดทั้งหลายอยากได้อะไรแจ้งมานะครับอยากขายนะครับทุกวันนี้สี่คันนี้ผมบอกเลยว่า สวยทุกคันไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีน้ำท่วมไม่เคยมีกอไม้ ไม่เชื่อมานะครับสี่คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิด ฟังไม่ผิด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วใครอยากซื้อสดบอกไม่มีแวตจัดให้นะครับใครอยากจัดไฟแนนซ์จัดเต็มบอกจัดให้นะครับใครอยากออกรถไม่ใช้เงินเลยสักบาทไม่ได้ครับต้องจ่ายค่าประกันหน่อยเนาะนิดนึงนะครับจะได้มีความรักความเอ็นดูกับเจ้ารถคันนี้หน่อยอ่ะเรามาเริ่มกันตั้งแต่คันแรกเลยดีกว่านะครับสีแดงแรงฤทธิ์สำหรับเจ้า Mazda เราจะไปแบบเร็วๆเลยนะคันนี้เพราะว่าอย่างที่บอกอะผมรับประกันให้เลยทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีกอไม้นะครับมาดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับเจ้าคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก กิโลนะครับภายในสวยเดิมทุกอย่างนะภายในสวยเดิมทุกอย่างเลขไมล์ สี่หมื่น นะครับ อ่ะมามาดูอ่ะผมให้ดูไวๆเลยนะครับเจ้าคันนี้ไม่ต้องดูอะไรเยอะมังกี้คาร์บอกเลยว่าสวยก็คือสวย นะครับ หรือถ้าเกิดอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมแจ้งมาได้เลยนะครับ นะฮะ อ่ะ สีแดงอ่ะเดี๋ยวดูฝาท้ายหน่อยเป็นยังไง ฝาท้ายมา สวยกริบสะอาดเลยทีเดียว สีคันนี้สีเต็มไม่เคยทำสีสักชิ้นนะครับเจ้าคันนี้เดี๋ยวคันไหนที่บอกว่าเคยทำสีผมก็จะบอกว่าเคยทำสีนะครับคันไหนที่ไม่เคยทำสีผมก็จะบอกไม่เคยทำผมไม่โกหกกันนะ อ่า โอเคอ่ะดูรอบๆหน่อยดูรีวิวรอบๆหน่อยว่าเป็นยังไง อ่ะ สำหรับเจ้าคันแดงนะครับก็ มีประมาณนี้เดี๋ยวใครอยากได้รายละเอียดลึกๆอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปจะเป็นคิวเจ้าคันสีดำนะครับดุดันมาเลยทีเดียว คันสีดำนะครับห้าประตูแฮชแบ็ก หนึ่งจุดสาม High Connect อย่างที่บอกเป็นปี สองพันสิบแปด เหมือนกันหมดสี่คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด หมดนะอ่ะมา มาดูกันเลยครับ มาเลย ภายในคันนี้นะครับ สวยงามเหมือนกันไหมครับเบาะไม่มีทรุดนะครับไม่มีถลอก นะเบาะใสเต่งตึงเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้า สามเก้าเก้าห้าเก้าแหมเลขสวยด้วยครับสามเก้าเก้าห้าเก้าเก้านะครับภายในสวยทีเดียวคันนี้ นะ สภาพโอเคทีเดียวคันนี้จะมีทำสี ฝากระโปรงหน้าชิ้นหนึ่งนะครับฝากระโปรงหน้าชิ้นหนึ่งเท่าที่สังเกตดูนะ อ่ะมาดูเบาะหลังครับ อ่า สวยทีเดียวคันนี้อ่ะมาดูฝาท้าย ดูฝาท้าย อ่ะ นะ โอเค นะครับแล้วก็ดูรอบๆรถไปเลย ดูรอบๆรถเลยนะ สวยทีเดียวครับคันนี้ สภาพพร้อมใช้งานทุกคันนะก่อนออกจาก มังกี้คาร์ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกคันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเอาไปใช้กันเลยนะครับยาวๆอ่ะคิวต่อไปจะเป็นคิวเจ้าสีเมทัลลิกนะครับสีบลอนด์นะครับสีบลอนด์ เป็นสีผมผมส่วนตัวผมนะผมจะชอบเจ้าสีบลอนด์ของ Mazda มากที่สุดเลย ใครไม่ชอบไม่รู้แต่ผมชอบ คันนี้สี Mazda สีเทามันจะไม่เหมือนสีเทาของค่ายอื่นๆยิ่งโดนไฟตอนกลางคืนนะผมบอกเลยว่าสวยงามมากอ่ะมาดูครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเลขไมล์น้อยมากเลขไมล์น้อยมากเลยครับคันนี้ นะ ก่อนออกจากมังกี้คาร์ไม่ต้องห่วงนะครับน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ทุกอย่างเดี๋ยวผมดูแลให้ นะครับอ่ะดูเบาะภายในนะครับคันนี้ สวยงามครับ สบายเลยคันนี้เอาไปใช้แบบเนียนๆเลยเลขไมล์ สองหมื่น โล book service มีพร้อมนะครับเจ้าคันนี้กุญแจมีพร้อม อ่ะดูได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวให้ มาดูท้าย ดูได้เลยครับ อ่ะแล้วก็พาท่านผู้ชมไปดู รอบๆคันนี้เลยว่าเป็นยังไง โอเคจบไปนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เจ้าคันสุดท้ายนะครับของวันนี้เป็นสีบรอนซ์เทาเหมือนกันนะครับห้าประตู หนึ่งจุดสาม High Connect เช่นกันนะ มาดูกันเลยว่าคันนี้เลขไมล์คันนี้ จะอยู่ที่เท่าไหร่โดยรวมคันนี้สภาพถือเท่าที่ผมดูนะไม่ต่างกันเลย สี่คันนี้ผมโชคดีมากเลยนะที่ผมได้มาแต่ละคันเนี่ย สวยสมบูรณ์ครบทุกคันเลย คันนี้เลขไมล์ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ โล นะครับอ่ะคันนี้ อย่างที่ผมบอกสี่คันนี้รวมกันเลขไมล์ยังไม่ถึงแสนห้าหมื่นโลเลย ภายในสวยครับคันนี้ดูได้เลยครับ อ่า ภายในสวย ครับอ่า ดู โอเค สวยงามทีเดียวครับ สำหรับเจ้าคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Mazda สอง ทั้งสี่คันคันนี้สีดำสีแดงสีเทานะครับเรามีหมด อยากได้สีอะไรแจ้งมายังมีอีกหลายคันที่ยังรอล้างอยู่นะทั้งสี่ประตูห้าประตู มอมังกี้คาร์เรามีครบหมดนะครับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนอย่าลืมนะสี่คันนี้อย่าช้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ หนึ่งจุดสาม High Connect Sport ห้า ประตูนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับมังกี้คาร์คุณเลือกรถที่ชอบเรามอบรถที่ใช่อย่าลืมนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.